ชาวอุดรเป็นคนขยัน
คนไทยต้องทำใจตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าดูถูกคนอื่นอยู่ การดำเนินไปของประชาคมอาเซียนก็คงจะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์อย่างที่พวกเราต้องการครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ถ้าในช่วงนี้นะคะก็จะนิดนึงว่า ขอประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันว่า ปีหน้านะคะอุดรธานี 121 ปีนะคะท่านผู้ว่าท่านก็มีหลายโครงการนี่เป็นหนึ่งในโครงการที่ท่าน ขอให้เราช่วยผลักดันให้เป็น โครงการเฉลิมฉลองนะคะก็มาดูกันในเรื่องของปัญหาต่างๆเอาเรื่องจราจรนะคะก็เลือกมาแค่ที่คิดว่าน่าจะทำได้นะคะก็คือเมื่อเราดูบนสไลด์เนี่ยจะเห็นปัญหาจุดที่เกิดปัญหาอุบัติเหตุบ่อยครั้งที่สุดนะคะจริงๆมีมากกว่านี้หลายปัญหานะคะแต่อันนี้เอาขอเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็พอมาดูใน ภาพจริงนะคะก็จะคิดว่า4กิโลเศษๆเกือบ5กิโลจากแยกขอนแก่นเข้ามาถึง5แยกนะคะตรงนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะก็ต้องเรียนขอบคุณน้องกอล์ฟก่อนเลยนะคะส่วนหนึ่งเราก็วิ่งหาข้อมูลกัน 2-3 วันนี้เพื่อที่จะปั้นโครงการแล้วก็มีอะไรที่เกิดเป็นรูปธรรมฉลองเมืองอุดรธานีบ้างนะคะ ค่ะ จุดนี้นะคะ ก็คือบริเวณตั้งแต่5แยกกรมหลวงประจักษ์แยก ซอยจินตคามตัดถนนทหารจุดกลับรถหน้าเข้ากองบินนะคะแล้วก็สัญญาณไฟจราจรตรงทางเข้าตรงนี้นอกจากจะเป็นข้อมูลที่ได้จาก เรามีการศึกษาเอกสารฉบับนี้เสร็จตั้งแต่ปี 47 นะคะ10 ล้านบาทเราจอดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะพอเราเอามาแล้วก็ให้น้องๆที่เป็นวิศวกรกับสถาปนิกที่สำนักงานที่เป็นคนอุดรเข้าไปเก็บจริงๆมันก็ยังซ้ำที่เดิมนะคะอันนี้คือปัจจุบันนะคะเมื่อเทียบกับ ข้อมูลที่ได้จาก ผลการศึกษานะคะ ค่ะ ก็ หลายท่านก็คุ้นเคยกันดีนะคะว่าสภาพของการเกิดเหตุจราจรเนี่ยเนื่องจากพฤติกรรมการใช้รถที่มักจะตัดเข้าวงเวียนก่อนที่รถในวงเวียนจะออกนะคะ เอาละค่ะเรื่องปัญหาคงไม่พูดกันมากนะคะแต่ว่าเราจะทำอะไรกับจุดที่เกิดปัญหานะคะ ก็ สรุปมาละว่าถ้า2จุดเนี่ยเริ่มแก้ได้น่าจะเป็นของขวัญ121 ปีได้นะคะก็คือจุดที่ทางเข้ากองบิน 23 ประตู 2 ที่เกิดการคอส จะข้ามถนนเข้าไปนะคะเยื้องประมาณ 20 กว่าเมตรเนี่ยนะคะ นี่ก็คงจะ มาดูกันว่าจริงๆแล้วมันเกิด เพราะอะไรนะคะภาพที่จะแก้เราเคยมีการศึกษาไว้นะคะแล้วก็คิดว่าผลการศึกษาถ้าเราเอามาปัดฝุ่นนิดหน่อยก็น่าจะทำได้แล้วนะคะไม่น่าจะยากอะไร โทษค่ะกลับมาตรงนี้ตรงนี้ก็คือจุด ทางแยกก่อนเข้าเมืองนะคะ อะไรจะทำบ้างคงจะต้องเป็นโจทย์ของคณะ ผู้ก่อการดีนะคะ <laughs> เราก็ ฝันไว้อะค่ะว่าจากแยกทางเข้าเมืองเนี่ยทำยังไงจะออกแบบภูมิทัศน์ถนนนะคะให้ รู้ว่านี่คือเมืองอุดรธานีเมืองที่น่าอยู่เป็นประตูอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเป็นทั้งศูนย์กลางด้วยนะคะไม่ผ่านไปผ่านมาให้เชิญชวนให้เข้าเมืองมาให้ได้นะคะแบบหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ได้ศึกษาไว้แล้วน่าจะเอามาดำเนินการ ให้เป็นรูปธรรมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลักษณะของทางแยกเนี่ยเรามีพื้นที่มากมายนะคะเราหยิบเอามาทำได้ใน มันสมองของพวกเราเอาอย่างนี้ละกันนะคะค่ะ ถนนใหญ่ๆพอเข้ามาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคอขวดนะคะเนี่ยค่ะพอมันใหญ่แล้วพอมันเล็ก ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนน้ำนะคะพอไหลมาใหญ่ๆมาเจอ ถนนบีบก็จะเกิดปัญหาจราจรติดขัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คุณภาพของทางเท้านะคะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าถ้าเราอยากจะให้เมืองน่าอยู่อยากจะอยู่อย่างมีความสุขเรื่องของทางเลือกในการเดินทางถ้าเขาจะขึ้นรถประจำทางหรือจะมีขนส่งมวลชนจากบ้านไปยังที่จอดหรือว่าป้ายรถเมล์ต้องเดินสะดวกนะคะไม่อย่างนั้นก็ไม่คนก็ไม่อยากเดินเนื่องจากเดี๋ยวก็ตกหลุมหรือว่าร้อนนะคะบ้านเราแดดร้อนต้นไม้ข้างทางเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ปัญหาอีกจุดหนึ่งบนถนนนิตโยนะคะเรื่องความรกรุงรังของสภาพทางกายภาพนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งถ้าเราได้ลงมือทำกันจริงๆแล้วคิดว่าไม่ต้องมี อะไรอะไม่ต้องมีความรู้อะไรมากก็ได้ท่านเป็นเจ้าของบ้านตรงนี้ท่านมาขายของตรงนี้เอ๊ะถ้าเราอยากจะให้สวยแบบรูปที่เราอาจจะนำเสนอเนี่ยเราตัวเราเองจะเริ่มอะไรได้มั่งจากเราไม่จอดรถเกะกะซ้อน3ซ้อน2ซ้อน3หรือว่า ไม่เอาของมาขายบนฟุตบาทนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือภาพแปลนที่บนถนนที่มีภาพเมื่อกี้นะคะนี่คือผังที่มีการศึกษาไว้แล้วอันนี้ผลปี 47 นะคะก็น่าเสียดายค่ะเราก็ได้ข้อมูลโดยละเอียดจากน้องมาเมื่อวานเนี่ยนะคะ น้องกอล์ฟขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของเรามีแต่บทสรุปสำหรับผู้บริหารไม่มีอะไรเลยค่ะ มีอยู่แค่ 20 แผ่นแล้วก็ไม่เห็นอะไรนะคะ ค่ะ ซึ่งพอเรามาดูกับพื้นที่จริงนะคะ เนี่ยค่ะ คือลักษณะของอุบัติเหตุการจราจรเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรนะคะ ทีนี้ก็นิดหนึ่งอะค่ะว่า เราคงจะต้องมาดูว่าถ้า เราจะให้มันดีเนี่ยเราต้องดูทั้งเรื่องของ พื้นที่กายภาพเรื่องของ ที่เราพูดกันว่าถนนทางเท้าทางจักรยานหรืออะไรนะมันก็คือโครงสร้างพื้นฐานเขาเรียกกันภาษาไทยนะ อ่านแทบจะไม่รู้เรื่องก็คือ built environment total infrastructure ตรงนั้นก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาให้กับเมืองเนี่ยเพื่อสิ่งที่เราสร้างเนี่ยเพื่อให้คนอยู่อย่างมีความสบายนะคะถนนก็คือ เป็นจุดที่ให้คนเดินทางจากจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 หรือจุดที่ 3 ที่ 4 ทางเท้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำให้ดีแล้วเนี่ยค่ะการอยู่อาศัยมันก็จะน่าอยู่น่าอาศัยนะฮะอันนี้ก็คงจะเสริมกับท่านนะฮะกับของคุณแอนดรูด้วยว่า ถ้าชุมชนเราอยากจะเป็นอย่างไรแล้วเราจะดำเนินการยังไงนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นทางเท้าเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์นะคะตามหัวข้อที่ให้ภูมิทัศน์ไม่ใช่ว่าจะไปสร้างสวนหรืออะไร ภูมิทัศน์ที่ดีก็คือลิงก์ที่เกิดขึ้นของกิจกรรมของคนนะคะเราจะเดินไปที่ไหนเราควรจะมีสิ่งลื่นลมอย่างนี้นะคะก็หยิบภาพมาให้ดู เพื่อเป็น แนวคิดนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งของการปรับปรุงถนน อันนี้ก็ลองดูว่าเรามีถนนกว้างมากนะคะ เราไปตีเส้น4เมตร50 ตามการเทคอนกรีตนะคะซึ่งจริงๆแล้วรถเนี่ย3เมตร25 3เมตร50 หรือแล้วแต่ขนาดถนนค่ะ ถ้าถนนสาย main street หรือว่าเป็น collector ถนนรวบรวมจราจร เราก็กำหนดได้ถึงแม้ว่าตอนนี้มันวุ่นไปหมด แต่เราสามารถทำให้เป็นขนาดของถนนตามลำดับความสำคัญได้นะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าเป็นถนนที่ ทำทางเท้าซึ่งไม่ได้มีขอบมีอะไรนะคะแต่เราเปลี่ยนวัสดุนะคะอาจจะเป็นคอนกรีต แผ่นใหญ่หรือว่าแอสฟัลต์แต่ว่ามีผสมผสานเพื่อให้แบ่งว่านี่คือทางที่จอดรถหรือว่าทางคนเดินนะคะ การออกแบบที่จะทำให้คนเดินเท้าอย่างมีความสุขในเรื่องของต้นไม้หรือว่าคุณภาพของ ฟุตบาทนะคะอย่างที่ว่าท่านก็ได้กล่าวแล้วไม่จำเป็นต้องแพงอะไรนะคะเพียงแต่ว่าออกแบบ ที่มีคุณภาพก็จะทำให้เมืองน่าอยู่ได้นะคะอันนี้ก็ภาพ น่าจะโคเปนเฮเกนกับที่อันนี้ยุโรปอะค่ะ ค่ะเพราะเหมือนกันเมื่อเราไปอยู่ต่างประเทศกลับมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะทำ สัก หนึ่งโปรเจกต์หนึ่งโครงการให้บ้านเราอยู่ได้นะคะก็ต้องใช้เครื่องมือของการออกแบบแล้วก็การดำเนินการตามสิ่งที่เราคิดฝันนะคะว่าบ้านเราออกแบบแล้วมาคุยกันเสร็จแล้วจะเริ่มทำอย่างไรตอนนี้เนี่ยนักการเมืองหรือว่าผู้บริหารเมื่อชุมชนหรือคนในพื้นที่ต้องการแล้วเนี่ยเขาก็ ไม่มีใครจะปฏิเสธความต้องการของประชาชนหรือเจ้าของบ้านได้นะคะสถาปนิกก็เช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งคงจะไม่เสียเวลามากนะคะแต่ว่า ความแห้งแล้งของพื้นที่ก็เกิดจากที่เราไม่คำนึงถึงเรื่องของ การออกแบบที่ลด run off หรือว่าลดการสูญเสียน้ำนะฮะเราไม่ได้เก็บน้ำฝนเหมือนเมื่อก่อนนะฮะเราปล่อยให้ลงพอลงปุ๊บก็ลงคอนกรีตน้ำท่วมนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่อยากจะดูว่าชุมชนเนี่ยเขามามีส่วนร่วมในการทำงาน หน้าบ้านหรือปรับปรุงภูมิทัศน์ของชุมชนอย่างไรนะคะอันนี้ก็ใกล้บ้านเราตรงนี้ฮานอยนะคะเขาก็ไม่ใช่ว่า เฉพาะแต่เมืองในยุโรปนะคะฮานอยมีประวัติศาสตร์ยาวนานในเรื่องของการสู้รบเขายังฟื้นฟูเมืองเขาและเก็บรักษาต้นไม้ใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะ ทางเท้าทางข้ามหรือว่าการตีเส้นจราจรสัญญาณต่างๆเนี่ยล้วนเป็นเครื่องมือของ การเดินทางที่ปลอดภัยทั้งสิ้นนะคะ การเปลี่ยนผิวของทางเท้าหรือการให้ เอื้อประโยชน์กับทางจักรยานหรือว่าคนพิการนะคะทางเท้าเขาเนี่ยพอถึงจุดที่จะต้องข้ามเขาก็ให้ข้ามได้นะคะของเราเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ค่ะอันนี้ก็เช่นกันค่ะเวียดนามนะคะ ก็ให้ดูว่าถ้าเรามี พื้นที่เมืองที่เขียวขจีแล้วก็ สะอาดนะคะแล้วก็มีการออกแบบที่มีคุณภาพไม่จำเป็นจะต้อง มีราคาแพงก็สามารถทำเมืองให้น่าอยู่ได้ แม้แต่จุดที่เขารกรุงรังนะฮะอันนี้ตรงนี้หลายคนถ้าเคยไปก็คงเคยเห็นว่าเขาก็ทำเหมือนกับกั้นกลางเกาะกลางถนนแล้วก็มีหลายๆส่วนเข้ามาร่วมมือกันนะฮะค่ะ ในช่วงนี้ก็ขออนุญาต ทิ้งไว้ตรงนี้เพียงแค่นี้ก่อนไม่ทราบท่านผู้ใด จะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ขอบคุณท่าน โยธาและผังเมืองนะครับเห็นภาพสีเขียวที่ท่านนำเสนอแล้วดูแล้วมันเพลินตาดี ครับคือบ้านเรามันขาดสีเขียวอะครับมันก็เลยแห้งแล้งมันมีแต่สีเหลืองสีแดงอะไรไปมันก็เลยไม่ค่อยจะสดชื่นสายตาสักเท่าไหร่เวลาเราอยู่ในสังคมมันเกิดความแห้งแล้งไปนะครับเราต้องทำอย่างเนี้ยทำอย่างภาพที่ท่านนำมาเสนอเนี่ยครับคือคนไทยนี่ไปไหนทำกับเขาหมดอะครับไปอเมริกาก็ปฏิบัติตามอย่างดีเลยครับไปอังกฤษยุโรปไปสิงคโปร์ ทำกับเขาหมดแหละครับเขาสั่งให้ทำอะไรกฎหมายว่าอย่างไรเราไม่ออกนอกลู่นอกทางแต่พอกลับมาบ้านเรา ก็กลายเป็นคนไทยเหมือนเดิมนี่แหละฮะมันคือปัญหาของคนไทยนะครับเชิญท่านดร.ครับได้สรุปช่วงนี้ฮะ
ครับผมฝากประเด็นอีกนิดนึงนะครับ วันนี้จริงๆแล้วนะครับ ก็ถึงแม้คนเราจะ ผู้ฟังบรรยายอาจจะมีแค่ถ้านับด้วยสายตาน่าแค่40กว่าท่านนะครับ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ทุกท่านที่นั่งฟังนะวันนี้ครับ อย่างน้อยท่านก็ได้เข้าใจบริบทของความเป็นเมืองเข้าใจบริบทของ การมีส่วนร่วมนะครับ และผมเชื่อว่า ท่านเดินออกไปเนี่ยหรือท่านได้แค่นั่งได้นั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนั่งข้างหรือแม้ทั้งท่านเป็นบริหารท่านผู้บริหารท่านได้คุยกับ ทีมงานของท่านเนี่ย ผมว่าก็เกิดประโยชน์นะครับว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราไปดูงานนะครับ เราไปดูมาทั่วโลกหรือแม้ทั้งในเมืองไทยเองผมเห็นไปดูกันจ้างไปดูงานที่นู่นที่นี่ ถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ หรือเอามาศึกษาเปรียบเทียบนะครับว่าเขาทำยังไง ผมว่าเอามาแค่ 5% เราก็ เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วอย่างฮานอยผมก็เพิ่งไปนะครับซึ่งก็ตรงกับท่านหัวหน้านะครับผมเพิ่งไปมา ปกติเขาไป present กัน4วันไป International Conference ผมขออยู่5วัน วันที่5เนี่ย ผมเดินเลยครับผมเดินแล้วถ่ายรูปมาหมด และผมประทับใจมากซอยเล็กๆนะครับ ซอยเล็กๆแต่มีไม้ยืนต้นที่อายุประมาณเกือบ100ปี อยู่กลางซอยไม่ใช่ต้นเดียวครับ 4-5 ต้น ถ้าเป็นบ้านเราผมว่าเรียบร้อยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำ คืออย่างที่บอกครับสุดท้ายเนี่ยหลักการของ เมืองน่าอยู่นะครับจริงๆผมก็เพิ่งมารีวิว ทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ย เมืองน่าอยู่เนี่ยเราพูดกันมา10กว่าปีแล้ว แต่ท่านเชื่อไหมครับเมืองน่าอยู่เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของ Sustainable Development คือการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ชาวอุดรเป็นคนขยัน